สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่รายการ Bible Today นะครับเมื่อช่วงเช้าเรามีโอกาสได้ฟังข่าวของอริโซนไปแล้วนะครับผมก็จะมีข่าวมาชี้แจงอธิบายให้พี่น้องรับทราบนะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับวันนี้ขอบคุณพระเจ้านะครับรายการแรกก็คือรายการ Bible Today นะครับเราเปลี่ยนห้องมาบันทึกรายการในห้องนี้นะฮะขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับที่ผมใช้จัดรายการทั้งหมดพี่น้องสามารถมาดูเป็นตัวอย่างได้บางคนอยากจะมาถ่ายรูปว่าต้องซื้ออุปกรณ์อะไรบ้างพี่น้องครับก็มาดูได้นะครับหรือส่งทีมงานมาฝึกอบรมกับผมก็ได้นะใครชอบใช้เวลาอยู่กับมือถืออยากถ่ายทำตัดต่อคลิปต่างๆนะครับเพื่อใช้ประโยชน์นะครับในด้านต่างๆนั้นก็มาคุยกันพี่น้องครับมาฝึกด้วยกันยินดีสอนนะครับพี่น้องทุกคนนะครับตามความรู้ความสามารถที่ผมมีนะครับพี่น้องผมไม่ได้จบด้านนี้มาโดยเฉพาะนะครับแต่อาศัยว่า ก็เรียกว่าฝึกมาด้วยตัวเองก็เยอะเหมือนกันพี่น้องครับถามคนนั้นบ้างถามคนนี้บ้างจนกระทั่งผมสามารถที่ทำรายการทุกอย่างได้นะครับอย่างที่พี่น้องเห็นในทุกวันนี้นะครับขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับเรายังคงอยู่ในพระธรรมสดุดี119นะครับตอนนี้เราเดินทางมาใกล้จะมาถึงเส้นชัยแล้วครับพี่น้องครับมาถึงข้อที่169และ170ทุกข้อทุกตอนพี่น้องครับได้รับการดลใจที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับนำมาสอนนำมาหนุนใจกันพี่น้องครับเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาให้พี่น้องได้เข้าใจถึงพระคำพระเจ้าและไม่พอดึงพระคำพระเจ้าออกมาเป็นคำอธิษฐานมาดูข้อที่169พี่น้องครับข้าแต่พระยาเวห์ขอให้เสียงร้องทูลของข้าพระองค์ขึ้นมาถึงพระองค์ ขอประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์ตามพระวจนะของพระองค์ชัดเจนนะครับ ผู้เขียนวิงวอนต่อ พระผู้เป็นเจ้าคือองค์พระเจ้าของเราองค์พระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกผู้ทรงตรัสว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้วิงวอนต่อพระเจ้าเช่นเดียวกันเป็นนะครับเราอ่านแล้วก็ต้องวิงวอนต่อพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเหลือเราช่วยกู้เราพี่น้องครับและขอให้คำวิงวอนของเราคำอธิษฐานนั้นดังไปถึงพระเจ้าประมาณนั้นเนี่ยพี่น้องครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราศึกษาพระคำพระเจ้าคำอธิษฐานของเราทุกคนนะครับที่เป็นคริสเตียนนะครับ เมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้าคำอธิษฐานเราจะไปปรากฏอยู่ในขัน ใครครับขันของทูตสวรรค์ของเราที่เฝ้าอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าพี่น้องต้องละเอียดเรื่องนี้นะครับทุกครั้งที่เราอธิษฐานต่อพระเจ้าคำอธิษฐานของเราจะอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าอยู่ในขันของทูตสวรรค์และทูตสวรรค์ก็จะเอาคำอธิษฐานของเราพี่น้องครับไปเทรวมกับคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั่วโลก คำอธิษฐานของผมวันนี้ก็ไปเทรวมกับคำอธิษฐานของพี่น้องด้วยและคริสเตียนทุกคนทั่วโลกและพระเจ้าก็จะประทานเครื่องหอมนะครับให้เผานะครับเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้านี่นะฮะที่มาที่ไปชัดเจนเรื่องนี้นะครับพี่น้องสามารถอ่านและศึกษาในพระคำพระเจ้าได้ไม่พอผู้เขียนบอกว่าขอประทานความเข้าใจ พี่น้องครับการดำเนินชีวิตนะครับในวิถีของพระเจ้าเราต้องเข้าใจถ้าไม่เข้าใจผิดแน่นอนพี่น้องครับถ้าเราไม่ทำความเข้าใจโดยการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์และไม่ขอพระเจ้าช่วยเราพี่น้องครับเราจะเข้าข่ายว่าตีความหมายเข้าข้างตัวเองคิดเองเออเองสรุปเองโอกาสที่ทำบาปก็เยอะแน่นอนแต่วันนี้เราทูลขอความเข้าใจจากพระเจ้าขอพระเจ้าประทานความเข้าใจประทานความคิดให้เราทั้งหลายและผู้ที่ช่วยเราเรื่องนี้ก็คือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าซึ่งพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราทุกวันอยู่แล้วตลอดเวลาพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราเลยน่าเสียดายนะครับที่คริสเตียนหลายคนขาดความเข้าใจในเรื่องนี้มักจะพึ่งคนนู้นบ้างคนนี้บ้างพี่น้องครับโดยไม่สนใจในการทูลขอความช่วยเหลือที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเลยวันนี้ลองดูพี่น้องครับอธิษฐานขอความรู้ขอความเข้าใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนดาวิดว่าขอทรงโปรดขยายความคิดเพื่อดาวิดเองจะได้วิ่งในพระมรรคาของพระเจ้าคำว่าวิ่งในพระมรรคาคือมีความเข้าใจมากขึ้นเช่นเดียวกันพี่น้องครับผมเองก็ขอต่อพระเจ้าทุกวัน วิงวอนขอพระเจ้าประทานสติปัญญาผมทุกวันผ่านการอ่านและศึกษาพระคำพระเจ้าโดยเฉพาะยิ่งของประทานที่ผมต้องการมากที่สุดคืออะไรครับถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้และสติปัญญาเพราะเป็นถ้อยคำที่พระเจ้าจะเจิมในการสอนในการเทศนาในการว่ากล่าวและตักเตือนซึ่งผู้รับใช้ของพระเจ้าควรจะมีของประทานอย่างนี้เหมือนกันทุกคนพี่น้องครับ โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องครับเกี่ยวข้องกับความเข้าใจในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันเพราะแต่ละวันนั้นเราไม่รู้ว่าเราเจออะไรบ้างพี่น้องครับถ้าเราคิดเองเอ่ยสรุปเองก็ผิดพลาดแน่นอนแต่วันนี้เราเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งพี่น้องครับเราก็ขอพระเจ้าช่วยเราให้เราคิดถึงพระคำพระเจ้านึกถึงพระวจนะของพระเจ้าที่สอนและตักเตือนเราและนำมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตทุกๆวันต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้านะครับในข้อที่170ดูด้วยกัน ขอทรงสดับคำวิงวอนของข้าพระองค์พอพูดว่าขอทรงสดับคำนี้เนี่ยผมนึกถึงพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่พระเจ้าเตือนนะฮะในพระคำพระเจ้าว่าถ้าเราบ่มเก็บความบาปไว้ในใจของเราพระเจ้าจะไม่สดับเลยหมายความว่าคำอธิษฐานของเรานั้นพระเจ้าจะไม่ฟังเพราะอะไรครับเป็นคำอธิษฐานที่เกี่ยวข้องกับความบาปพูดง่ายว่าชีวิตเริ่มต้นจากใจใช่ไหมฮะทุกคำที่ออกจากปากก็ออกมาจากใจเมื่อคำอธิษฐานเราออกมาจากใจ และมาจากใจที่ไม่สะอาดใจที่มีมลทินบาปคำอธิษฐานเราเครื่องบูชาที่เราถวายแด่พระเจ้าก็ไม่สะอาดวันพระเจ้าก็จะไม่สดับโดยนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับทำไมเราต้องอธิษฐานชำระจิตใจของเราขณะที่เราอธิษฐานกับพระเจ้าทูลขอสิ่งนู้นสิ่งนี้นะฮะหลายอย่างนะครับขอความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าขอแต่ต้องรักษาโรคภัยไข้เจ็บก็ดีพี่น้องครับสิ่งที่เริ่มต้นอันดับแรกคืออธิษฐานขอการชำระจิตใจสารภาพบาปต่อพระเจ้าเพราะไม่เช่นนั้นพี่น้องครับพระเจ้าก็จะไม่สดับในคำอธิษฐานของเราเหมือนที่ผู้เขียนว่าขอทรงสดับคำวิงวอนของข้าพระองค์เห็นไหมพี่น้องขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ตามพระสัญญาของพระองค์แน่นอนครับพระเจ้ามีพระสัญญาของพระเจ้าในการที่ช่วยกู้ประชากรของพระองค์ผมก็เชื่อว่าพระเจ้าจะพร้อมที่จะช่วยกู้ผมในทุกสถานการณ์ในปัญหาทุกอย่างแต่ตัวผมเองก็ต้องระมัดระวังว่าเราควรดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าไม่ใช่หักหลังพระเจ้าและไปขอพระเจ้าช่วยแบบนี้ไม่ได้พี่น้องครับเราเรียนรู้มาแล้วว่าอิสราเอลนั้นเขาผิดพลาดเรื่องนี้พี่น้องครับสุดท้ายพระเจ้าก็ตีสอนพระเจ้าก็ปล่อยพี่น้องครับให้ทุกคนทำตามที่ตัวเองเห็นชอบ บ่อยครั้งเราเป็นแบบนั้นไหมครับรู้สึกว่าเราทำตามที่เราเห็นว่าควรจะทำแต่เราไม่ควรทำในสิ่งที่อะไรครับที่พระเจ้าตรัสสั่งให้เราทำวันนี้ก็กลับใจใหม่พี่น้องครับตั้งสติให้ดีว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นคนของพระเจ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นทายาทของพระเจ้าสิ่งใดพระเจ้าตรัสสอนและให้เราทำเราก็ควรจะทำสิ่งใดที่พระเจ้าตรัสห้ามอย่าไปทำเราก็อย่าไปทำเพราะไม่เช่นนั้นพี่น้องครับพระเจ้าก็จะไม่สดับคำอธิษฐานของเราเลยวันนี้ผมหวังอย่างยิ่งว่าคำอธิษฐานของพี่น้องทุกคนพระเจ้าจะสดับฟังและพระเจ้าจะช่วยเหลือเราช่วยกู้เราผ่านทุกๆสถานการณ์นะเพราะพระเจ้ามีพระสัญญากับเราแต่เราอย่าไปเบี้ยวพระสัญญาของพระเจ้าเราเองก็ต้องเชื่อฟังและก็ปฏิบัติตามพี่น้องครับเคร่งครัด เรียกว่าทั้งจริงจังและก็ต้องจริงใจด้วยในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเอาละครับพี่น้องครับเราก็ดึงถ้อยคำพระเจ้าพี่น้องครับออกมาเป็นคำอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ขอให้เสียงร้องคำอธิษฐานของข้าพงหลายนั้นไปถึงพระกันของพระองค์ขอทรงโปรดประทานความเข้าใจให้กับพระองค์หลายมากขึ้นตามพระวจนะของพระองค์ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเหลือที่จะเจิมข้าพงหลายทุกคนให้ดำเนินชีวิตถูกต้องตามกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสดับคำวิงวอนของข้าพงหลายขอทรงช่วยกู้ข้าพงหลายตามพระสัญญาของพระองค์สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ข้าพงหลายล่วงละเมิดไม่ถูกต้องตามกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์ขอทรงโปรดยกโทษและให้อภัยด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอทรงโปรดอวยพรเหนือพี่น้องทุกคนทุกคริสตจักรทั้งหญิงและชายทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ที่ทุกคนจะเข้าใจในพระคำพระองค์มากยิ่งขึ้นและขอให้คำอธิษฐานของทุกคนที่ออกจากปากจากใจนั้นเป็นที่โปรดปรานเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระบิดาเจ้าข้าข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์และขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้านะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างในการกลั่นนะครับพระคำพระเจ้าออกมาเป็นคำอธิษฐานเป็นการภาวนาฝึกพี่น้องครับเราอ่านพระคัมภีร์ทุกวันก็ต้องฝึกภาวนาพระคำพระเจ้าดึงถ้อยคำพระเจ้าออกมาเป็นคำอธิษฐานถ้ายังอธิษฐานแบบพูดออกมาแบบนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรพี่น้องครับเขียนก่อนนะจดออกมาเขียนออกมาแล้วก็ฝึกอ่านฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกเขียนผมเองก็เติบโตมาแบบนี้พี่น้องครับการที่ผมสอนพี่น้องแบบนี้เพราะผมโตมาแบบนี้ผมใช้เวลาในการเขียนเมื่อก่อนข้อคัมภีร์นะครับผมต้องสอบข้อคัมภีร์วันละ10ข้อตอนเป็นสมัยเป็นนักเรียนพระคัมภีร์พี่น้องครับตอนนั้นผมเขียนไม่ได้เลยพี่น้องครับน้องๆเด็กๆที่เรียนห้องเดียวกันพี่น้องครับเพราะอายุน้อยผมเยอะนะห่างกันช่วงแบบประเภทโอ้โหเขา19นะครับผม30กว่าจะ40พี่น้องครับเขาท่องกันปื๊ดปื๊ดปื๊ดก็จำละนะครับพอถึงชั่วโมงอาจารย์แจกกระดาษ A4 พี่น้องครับทุกคนเขียนปื๊ดปื๊ดเสร็จแล้ว แต่หันมามองพี่ฟูพี่ฟูยังไม่เขียนเลยสักข้อเดียวนะครับผมเลยขอต่อพระเจ้าพี่น้องครับก็เลยพระเจ้าก็ให้ข้อคิดผ่านพระคำพระเจ้าว่าทั้งจดและจำพี่น้องครับผมเลยต้องเอากระดาษ A4 นะครับพี่น้อง1แผ่นนะพระคัมภีร์1ข้อเขียน ท่องไปเขียนไปท่องไปเขียนไปแค่ข้อเดียวนะครับแล้วก็พลิกอีกหน้าหนึ่งเขียนอีก กระดาษ A4 พี่น้องครับเขียนเต็มทั้งกระดาษเลยทั้งหน้าและหลังคือพระคัมภีร์1ข้อผมใช้กระดาษ A4 10 แผ่น ผมขออาจารย์ว่าอาจารย์ผมขอเบิกกระดาษ A4 ที่ห้องสมุดนะฮะเพราะผมจะมาฝึกนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องจากสิ่งที่ผมได้เรียนมาก็นำมาถ่ายทอดให้พี่น้องว่าลองฝึกแบบที่ผมฝึกแล้วก็ตื่นเช้าเฝ้าเดี่ยวใช้เวลาปล้ำสู้กับเนื้อหนังตัวเองและเอาชนะเนื้อหนังตัวเองและใช้เวลาในการอธิษฐานโดยดึงพระคำพระเจ้าออกมาเป็นคำอธิษฐานนี่แหละครับพี่น้องเติมฟืนที่แท่นบูชาและรักษาไฟให้ลุกอยู่เสมอเรียงฟืนให้เป็นระเบียบนี่คือชีวิตของคริสเตียนที่พระเจ้าพอพระทัยนะครับหนุนใจและตักเตือนซึ่งกันและกันนะครับในตอนนี้เอาละครับพี่น้องครับกลับพบรายการ Bible Today ได้ใหม่ในตอนต่อไปครับพี่น้องพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ